เอาละฮะ ตอนนี้อยู่ใน map Split ทืด ซึ่งเป็น map แยกตัวทำแก้ puzzle ใช่ไหม
อ้าว แล้วเราจะขึ้นยังไงอะ
มีสอน tutorial เนี่ย
แพท
เราไม่รู้ อ๋อ
อ๋อ รู้แล้ว
มิกก็ลงมาไงแล้วก็ให้มือเดินมาตรงนี้แล้วก็เอาไปรวมร่างกันเสร็จปุ๊บก็แปะไว้
มันห้องทดลอง กดอะไรอ่ะ
เริ่มงงเราเริ่มงงแล้วตรงนี้ทำไม
แพทมันไม่ยื่น ไม่เป็นไร เราสามารถกระโดดหรือเปล่า ผ่านไปก่อนโอเคผ่าน
อ๋อเนี่ยเล่นไปละ
อ๋อ รู้แล้ว
โอเค เล่นไปแล้ว
รู้แล้ว
โอเคแพทเราเข้าใจ
เราเข้าใจแล้ว บอกฉันออกไป ฉันเข้าใจแล้ว ทำไมไม่ได้ ต้องเล่น tutorial ให้จบก่อน
แล้วก็โฟลี่
เอาไปยังไงเหรอ
ไม่ไม่ แล้วเอาขึ้นลาวา
เองจะกินวุ้นเป็ดอ่ะ เองจะกินวุ้นเหรอ
เรียบร้อยผ่านแล้ว
คุณย่าให้เอามา
ใช้สมอง
ฮะ
คุณย่าใช้
ทั้งหมด 38,433 ล้านเซลล์
เคดินเอามากินเหรอ
แล้วปุ่มด้านล่างมีเอาไว้ทำอะไร หรือว่ามันเอามาให้เล่นๆ
ไม่เห็นมีใครรดน้ำต้นไม้เลย
โอเค เปิดประตู เย้เดี๋ยวสำรวจก่อนเพื่อมี Easter egg ต้องมี Easter egg แน่ๆจะมีไหม Easter egg ไม่มีนะ ไม่มีใช่ไหมโอเค
อย่ามาเล่น ว่ามี
เฮ้แล้วเราจะขึ้นยังไง
กดเลยวะ
แพทเราขึ้นไม่ได้
อ๋อ F
แพทเราติดอยู่ด้านล่าง เราติดอยู่ด้านล่าง
ขึ้นนะ เฮ้ย ตก จีเนียส
มันเราติดอยู่ด้านล่าง
ตั้งตัวเต็ม
ทีมบ้า เราต้องแยก
ชึบ แยกสิ เฮ้ย เออ นั่นแหละ เออ เถอะ เย็บ จิบโอเค จิบ แล้วก็เอาขาไปอยู่ข้างบน ไป แล้วตัวเราขยับได้ยังไง ช้างน่าสงสัย เฮ้ย snap together เอากล่องไปด้วย กาวิตี้ ตึงตึงตึง กดไปที่เมนูจากนั้นเราก็เปลี่ยนด่านโอ้ว้าว แบบดี อับบี้ก็มี ขาไปทางหนึ่งตัวไปทางหนึ่ง เอาละตัวมาตรงนี้เหยียบนี่ ขา
ผมไอ้นั่นน่ะ
เตะมา ว่าง
อ้าวแล้วตกคู่
จึ๊บโอเค เฮ้ผ่านแล้ว
มาออกแล้ว
โอเค
เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นใหม่
ตัวไปก่อนขามารวมถึง
จะผี
อ๋อต้องไปทีละอัน เรื่องมากจริง
อิน อิน
ส่วนขายืนอุ้ยไม่ได้
อิน
อะไร บอดี้อ๋อ ตั้งตัวอยู่ ขาไป
อินจุ
เอ้ยตก เฮ้ย เดี๋ยวนะไม่เปิดแล้วอ้าวเฮ้ยนี่452 โอ้ยตก เดี๋ยวหนึ่ง
อิน9ยกกำลัง6เป็นเท่าไหร่
54
9ยกกำลัง6
ต้องเอา9คูณ9 6ครั้งอะ9คูณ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 9
เ729
9คูณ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 9
หกครั้งไง
เราคือเลขในคอมกดเลย
แป๊บนึงนะ9ลอง9คูณ9 6ครั้ง
ไม่มีเลขหกเลยหกไม่มีเลยลูกเอา9คูณ9คูณ9คูณ9 6 6ครั้ง มี9 6ตัวลูก81คูณกัน3ก็ได้81คูณ81คูณ81
9คูณ9โอ้
เอา81คูณ81คูณ81อะแค่นั้นนะได้คำตอบแล้ว
486
โอ้อินเชื่อป่าอินทำไม่ได้หรอกอินคูณเครื่องคิดเลขเอาได้ลูกจะได้รู้จะได้ตาสว่างไงลูก
คิดไม่ออกอ่ะ
อินเชื่อป่านะลูก เออมันคูณกันไปคูณไม่ได้เลยลูก
9คูณ9 6ครั้งอ่ะ
เออ9คูณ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 9 6ครั้งอะลูกไม่ก็81คูณกัน3ครั้งไง81คูณ81คูณ81ไงลูก มันน่าเอออยู่นั่นน่ะมันน่ารำคาญลูก
531,441
เออแต่ประมาณอย่างนั้นอะ
โอ้ มานี้
เออเออเอออยู่นั่นน่ะก็ไม่รู้สิ
ทำไมมันยากอะไรขนาดนี้ ยากมาก จะผิดผ่านตรงนั้น โอ้ยอันสุดท้ายแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น เฮ้ผ่านแล้วหู โอเค ไปยัง เตะ ปัก ปักปักเตะไป เตะออกไปอือ อืออืออือ รวมล่างไปแล้วจ้า โอเค ยังมีอีก ต้องมีตัวหนึ่งกด โอเค เอ้ยไม่ได้ ต้องเป็นอันนี้มาส่วนอันนี้ไปโอเค แล้วเราก็ต้องไปเอากล่องมาดันวางไว้ข้างล่าง แล้วเราก็ต้องกลับไปรับเจ้าตัว ที่ต้องไอ้นี่มาพร้อมกัน ตกใจหมดเลย ฮะ โอ้
ฮัลโหลฮัลโหล
เราจะเอาบล็อกไปเหยียบ โอเคเข้าใจละ
โอ้
แป๊บนึงนะมิกเราขอ อันนี้กัน จึ๊บโอเค ไปเหยียบ ปึ๊บเหยียบ
เออแล้วจะทำคลิปมาทำไมเนี่ย
ไม่ หลบมาใช่ไหมเจ้านี่มายืน เจ้านี่มา เจ้านี่กลับไปอีก
เออพรุ่งนี้กูพรุ่งนี้3 บาทตอนเที่ยง
ฮะขอ3 บาท หมอต้นไม้ยังไม่ตายนะ
อืม
ฮะต้นไม้บอกว่าตายอ่ะ
มันต้องเก็บแล้วอันยังไม่เก็บ
โอ้ย ไปไว้ตรงนู้นเฮ้ย รำคาญเพลง
เลย
I hate the ping. ต้องเอาตัวขึ้นมาด้วย จึ๊บ ชึบ จากนั้นก็สลับ ไป ออกมา เอาวาง ชาลาด ไอ้เป็นไงล่ะ
ยังไม่เหยียบขาหน่อยด้วย ทา หน่อยทา เอายาแก้ปวดทาแล้ว
ขอโทษด้วยนะเจ้าตัวตลก ไปกันละ ขโมย ฮะ
เล่นแมปอะไรเนี่ย
ก็เล่นแบบที่นายบอก เราต้องไปกลับ2รอบ
ตรงไหน
ยังโอเค
แล้วทำไมไม่นอนคว่ำ
ก็นี่กำลังจะนอนคว่ำนี่ก็จะมานั่งเบียดทำไมล่ะ
เฮ้ย
เออ
อันนี้ก็น่าเล่นน่าจะเป็น puzzle
นอนเตียงราบมันดีขึ้นว่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงนี้ไล่ลงตรงเนี้ย มันเหมือนมันเส้นมันยึดอะเดี๋ยวมันเบียดหน่อย
เฮ้ยอินเล่นอันนี้กัน
อะไรกัน
จิ๊กซอว์
แค่ได้ยินชื่อก็แบบ อยากรู้มากเลยมันจะเล่นยังไง
วับ
โอ้มี checkpoint ด้วยนี่
เห็นสกอร์ในนี้ น้ำน้ำ
มันจะง่ายอะไรอย่างนี้
แบบนั้นนะ เหยียบเอาเถอะนะ
แนปเออร์ ขึ้นอีกรอบหนึ่ง มิกถึงด่านไหนอะแมปเนี้ย
ไม่เถอะแปะมันทำไมเปิดไว้สิ
สาม
แล้วโอเค
มันจะเหยียบยังไงอ่ะ
ด่าน3เหรอ
ติดยาติดเท้าเลย
อินเราต่อได้แล้วสองชิ้น
ดีใจด้วย
ถนัดเลยเท้า
เราต่อได้แล้วสามชิ้น
อืม อู้ อู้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 
ต่อได้อีกแล้วดิ ต่อได้อีกแล้วดิ
อ่าดีแล้วแต่มันก็ดีแล้ว
เออนายเราผ่านด่าน3มาแล้วอะ
เออเหลือตรงนั้นนะเหลือตรงนั้น
นายเราไม่เห็นว่ามันจะยากตรงไหนเลยนะนาย
เออดีแล้ว ลงข้างล่างเลยได้เราไม่ได้ปวดที่เดิมนะที่เดิมเราไม่นี่นะ ตอนนี้เราปวดเหมือนกับเส้นมันตึงแล้วทุกคน
ขาต้องไปก่อน โอเคตัวไปก่อน
เราหาชิ้นส่วนไม่เจอ มันซ่อนอยู่
พอแล้ว
รวดเร็วแบบปื๊ดปื๊ด
ไม่เป็นไร มันหายไปไหน
โอเค เดี๋ยวก่อน
มาดูกัน
เฮ้ย อ๋อ ไม่ลงมา ขึ้นไป
เฮ้ยหาไม่เจอ เจอแล้ว
ที่วาง
เฮ้ยเราจะได้แล้ว
เราขึ้นไงวะ อ๋อ ปึ๊บมานี่ จากนั้นก็เจ้าตัวนี้โยนลงไป ลงมาก่อนเลย ต้องให้ตรง ชิปล็อก คนสร้างเกมเขาฉลาดเฮ้ นี่ไงได้แล้ว ไฟดับอีก
เฮ้ยตอนนี้กรอบเราจะเสร็จอยู่แล้ว เหลือแค่ชิ้นเดียวชิ้นสุดท้าย เจอแล้ว เรียบร้อยได้และกรอบหมด
ปึ๊บ โอ้หมื่น checkpoint ก่อน ปิ้ง ตรงนี้ทำอะไรได้ เปิดประตู จะเอากล่องนู้นมาตรงนี้สินะ โอเค easy
ทุกคนเล่นไปด่านไหนกันแล้วหรอ
เราเกินด่านบล็อกมาแล้วไปไกลมาก ออกมา
โอ้
ปึ๊บโอเค ได้แล้วจากนั้นเราก็วางกล่องปึ๊บ เรียบ
ออกไปดูว่านกระเป๋าไหมลูก มาดูว่านกระเป๋าไหมฝั่งตรงข้าม
โอเคได้แล้ว
เราเล่นต่อจิ๊กซอว์อยู่
มาดูว่านกระเป๋าไหมฝั่งตรงข้าม
ขอจิ๊กซอว์ไม่เอา
น่าเล่นอ่ะ
อะไรลูก
ต่อจิ๊กซอว์
ใช่เราเล่นฆ่าเวลารอไปค่ะ
มาดูว่านกระเป๋าไหมฝั่งตรงข้าม
ดูก็ดู ไปอยู่
ต้องเดินไปข้างนอก
ไหนเราดูซิเราถึงด่านไหนละ แพทเล่นอยู่เหรอ
จะพาลูกไปดูว่านกันนะ
เนี่ยแพทเล่นอยู่เราถึงด่านสเต็ปสตูอะ
โอเคไม่ออกแล้ว
มา7อ่ะเราจะไปเล่นจิ๊กซอว์กับนิกซึ่งเราต้องขอกดจบคลิปก่อน
ได้
แต่ว่า
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วย
ไม่ไปดูร้านผมไม่นั่นนะ
เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่
มันแพงอ่ะ
ก็ได้ต้องกดกระดิ่งไม่ใช่เหรอวะ
แล้วรู้ได้ไงว่า
ไม่เป็นไรหรอกช่างมัน
จะเดินนี่นั่น
ก็กดติดตามหน่อยสำคัญสุดเดี๋ยวไปเล่น
ก็ ถ้ามันแพงแล้วก็ถอย
Blox Fruits แบบฉลองต่ออีกรอบหนึ่ง ตามที่คนนี้บอกมานะฮะ เนี่ย
เข้ามาดูก่อน
นี่นะที่เขาบอกไว้เนี่ย
ไปนะ
ซับเราก็ได้เดี๋ยวเราก็จะไปฉลองอะไรจริงๆกันแล้วฉลองแล้ว บ๊ายบายรอแป๊บนึงรอ5 วิ ข้ามุย